สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube และชาวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผู้รักเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นตัว Amplifier นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ของจากค่ายกระทิงดุนะครับ รุ่น K แปดร้อย นะครับ นะครับ อันนี้ผมมารีวิวนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับ นะครับ สเปคของตัว Power Amp Class D นะครับ นะครับ อันนี้ผมจะเอามาขับเบสนะครับ นำมาขับเบสดอก สิบ นิ้วนะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับ เป็นช่องต่อขั้วต่อลำโพงนะครับ บวกลบนะครับ ขับเบสดอก สิบ นิ้วนะครับ ได้ถึง หนึ่งคู่เลยนะครับ ในส่วนของตัวลำโพงนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> การต่อไฟนะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม นะครับ ผมจะใช้เป็นเส้นสีแดงนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นไฟบวกนะครับ เส้นรีโมทนะครับ เป็นสีสายสีดำนะครับ นำเส้น เส้นรีโมทเนี่ยนะครับ มาผูกกับสายบวกสีแดงนะครับ พันกันนะครับ แล้วก็โยงมานะครับ เข้าตัวที่ช่องรีโมทนะครับ อาร์ อี เอ็ม นะครับ นะครับ อันนี้เป็นช่องลบนะครับ เป็นช่องสีดำเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ช่องสีดำนะครับ เป็นช่องลบนะครับ เป็น monoblock นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นไฟบอกสถานะนะครับ เป็น เอ่อ สถานะ Protect กับ Power นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ไฟติดก็คือจะขึ้นที่ Power นะครับ แต่ผมเทสเรียบร้อยแล้ว แล้วแหละครับ ขึ้น Power นะครับ อันนี้เป็น Input นะครับ เป็นช่อง อาร์ ซี อี นะครับ อาร์ ซี เอ นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับเสียงนะครับ เป็นเกณฑ์นะครับ อันนี้จะเป็นคลื่นความถี่นะครับผม แล้วก็ช่องเบสบูสต์นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมที่ว่าจะมารีวิวนะครับ วันนี้กำลังขับได้ถึง หนึ่งพัน วัตต์เลยนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงเนี่ยผมจะมา อัดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์นะครับที่ช่อง AeK Chanel ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เกี่ยวกับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ นะครับ body ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ รูปร่างสวยนะครับ เรียบหรูนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ขอจบ การรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดกระดิ่ง ที่ช่อง AeK Channel นะครับ ขอบคุณครับ